อาจจะมีอะไรก็เป็นไปได้ฮะดังนั้นฮะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างปึ๊บเอาขอบคุณที่ช่วย โอ้แม่เจ้ามันเยอะจังเลยท่านผู้ชมครับนรกกินกระบาลผมแป๊บหนึ่งนะฮะมันเยอะเกินไปไม่ไหว ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น Sky Factory สี่ กันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะจากคลิปก่อนนั้นฮะเราเตรียมตัวไปยัง The End ถูกต้องป่ะฮะซึ่งในคลิปนี้อ่ะแน่นอนฮะเราก็จะไป The End ถูกต้องป่ะฮะเราได้ปั๊ม Ender Pearl ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคครับเราจะไป The End ทำยังไงฮะเรามา search เลยฮะ End Cake โอเคป่ะฮะเราจะต้องทำเค้ก The End ลักษณะคล้ายๆแบบนี้อ่ะฮะเรามี Ender Pearl แล้วใช่ไหมใช่ป่าวะ <laughs> ใช่ไหมมีแล้วแป๊บหนึ่งนะฮะ Ender Pearl Ender Ender Pearl ไม่ใช่ Enderman นี่ฮะเรามี Ender Pearl แล้วสามสิบอันโอเคป่ะฮะซึ่งน่าจะเพียงพอนะฮะแล้วก็บริเวณตรงนี้ฮะไอ้เจ้า Ender Seed ตรงนี้เนี่ยฮะเราสามารถเอาบัวรดน้ำเนี่ยฮะเห็นป่ะฮะกดรดน้ำได้อ่าแล้วมันก็โตปุ๊บเห็นป่ะฮะเนี่ยวิธีนี้ฮะมันทำให้เราได้มี Ender Pearl เนี่ยฮะที่ค่อนข้างรวดเร็วโอเคป่ะฮะแล้วก็มันจะมีโอกาสที่มันจะ drop เมล็ดไอ้เจ้าต้นอันเนี้ยเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันโอเคฮะมาทำเค้ก The End กันดีกว่าโอเคป่ะฮะซึ่งมันต้องมีผงแท่งไฟเออว่ะแป๊บนึงนะผงแท่งไฟเรามีพอป่ะแป๊บนึงนะฮะเรามีเท่านี้ไม่พอแน่เลยอ่ะพอป่ะไม่น่าจะพอผมคุยคนเดียวแป๊บนึงอะสมมติมันต้องการแปดอันใช่ป่ะแปดแล้วก็ปึ๊บปึ๊บคือมันขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยแหละฮะว่าถ้าเกิดสมมติเราเอาไอ้เจ้าแท่งไฟอันนี้เนี่ยฮะไปปั่นแล้วเราจะได้ของมาเท่าไหร่โอเคป่ะฮะมาอ้าว hello อ๋อขอโทษครับผิดอันขอโทษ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 ตรงนี้ปึ๊บโอเคฮะเอาผงแท่งไฟมาเหยียบย่ำตรงนี้นิดนึงฮะเหยียบย่ำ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 ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้แบบสามอันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเราโชคดีนะแต่ถ้าเกิดสมมติเราโชคร้ายก็ก็ได้แค่สองอันปึ๊บปึ๊บโอ้ อาจจะโชคดีก็เป็นไปได้ <laughs> โอเคครับเหยียบย่ำเหยียบย่ำเหยียบย่ำห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดเราต้องการอีกสามอันนะถ้าเกิดสมมติแท่งไฟอันนี้เนี่ยฮะเราเหยียบย่ำแล้วเราได้สามอันเราไป The End ได้เลยแต่ถ้าเกิดสมมติเราเหยียบย่ำแล้วเราได้แค่เพียงสองอันเราก็จะต้องไป Nether ก่อน <laughs> น่าเศร้าเหลือเกินโอเคครับได้เท่าไหร่โป๊ะแปดอัน เผื่อใครไม่เข้าใจฮะว่ามันคืออะไรปกตินะเวลาเราเอาแท่งไฟเนี่ยฮะมา craft เนี่ยเราจะได้ผงแท่งไฟสองอันถูกต้องป่ะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราเอามาปั่นเนี่ยเอามาเหยียบย่ำหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ยถ้าไอ้เครื่องเหยียบย่ำเห็นป่ะฮะเราจะได้อ๋อได้สามอันแต่ก็อาจจะมีโอกาสบางครั้งบางคราวได้สี่อันโอเคเอาเป็นว่าเรามีผงแท่งไฟครบเรียบร้อยครับเราทำแบบนี้แล้วเราก็ Ender Pearl แบบนี้ฟอบเรียบร้อยได้มาแปดอันแล้วนะใช่ป่ะฮะแล้วหลังจากนั้นถัดไปเราต้องทำเค้กโอเคฮะซึ่งเค้กเรามีไหมเค้กไม่มีเรามีถังน้ำอ่าโอเคครับถังน้ำไม่หายแล้ว <laughs> ตบมือ <laughs> ต้องขอขอบคุณอุปกรณ์อันนี้มากเลยฮะที่ทำให้ถังน้ำเราไม่หายนะฮะงั้นคิดสภาพดิฮะเราจะต้องแบบเฮ้ยถังน้ำเฮ้ยถังน้ำถังน้ำหายไปไหนคือตรงนี้มันเป็นกล่องใช่ไหมก็แบบเปิดกล่องเฮ้ยถังน้ำอยู่ไหนถังน้ำอยู่ไหนถังน้ำอยู่ไหน แต่ตอนนี้ฮะไม่ต้องแล้วนะฮะทางน้ำไม่หายแล้วเยี่ยมคือต้น sugar cane อันนี้เนี่ยมันเหมือนมันต้น sugar cane ประชดชีวิตอะมันสูงไปปะถ้าพูดถึงโลกแห่งความเป็นจริงของเราเนี่ย sugar cane ของเรามันก็สูงประมาณแบบอ่าอาจจะสูงเท่าประมาณตัวเราใช่ป่ะฮะแต่ sugar cane อันนี้โอ้ ประชดชีวิตหรือเปล่าเนี่ยฮะแล้วยิ่งไปกว่านั้นครับแวบนะครับไอ้นี่เหมือนกันฮะไอ้ต้นแคคตัสอันนี้เนี่ยฮะถ้าเราโยกคันโยกแบบนี้อันนี้ไม่ใช่ทรายธรรมดานะฮะเป็นทราย sand นะฮะ sand นะฮะถ้าเราโยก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 แบบนี้ฮะแคคตัสมันจะสูงขึ้นนี่มันสูงขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ยเอามองไม่เห็นนะดีตาถั่วแป๊บหนึ่งฮะโยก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 ปั๊บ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 น่เห็นป่ะฮะสูงขึ้นไหมสูงขึ้นเนี่ยกี่บล็อกล่ะใช่ป่ะฮะโอ้โหแคคตัสบ้านไหนสูงขนาดนี้บ้างผมอยากจะรู้จริงๆเลยมากลับมาเรื่องของเรากันต่อฮะเรามีไข่แล้วใช่ไหมฮะต่อไป wheat อ่าใช่ฮะเรานั่งเก้าอี้ดนตรีมาตรงนี้นิดนึงนะฮะเราตักนมง่ำง่ำง่ำนะฮะแล้วเราก็เอา wheat ออกมาแบบนี้ทำเค้กอย่างรวดเร็วบรึดไข่น้ำตาลเครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊กเอ้ยไม่ใช่ดิมันต้องอยู่ข้างล่างอย่างนี้ดิเออแล้วก็ไอ้นี่ไว้ข้างบนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออโอเคฮะได้เค้กเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะหลังจากนั้นถัดไปเค้กไว้ตรงกลาง Eye of Ender ล้อมรอบโอเคครับเราจะพร้อมไปดีอ้าวอ้าวโอเคครับเราพร้อมจะไป The End กันแล้วหรือยัง โอเคครับเราจะเอาเค้ก The End ไปแปะบริเวณตรงนู้นละกันนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นตรงนั้นอ่ะมันเป็นบล็อกทองใช่ไหมฮะเราจะเอาบล็อก diamond โทษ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 เราจะเอาบล็อก diamond ไปแปะแล้วกันนะฮะซึ่งเรามี diamond นะเปล่า diamond นะฮะโอเคเอามาบล็อกนึงนะฮะรับรองครับวันนี้ฮะเราได้ไป The End แน่ๆแต่ประเด็นคือถ้าเกิดสมมุติเราไป The End นะฮะลองอ่านสมุด quest นิดนึงนะฮะนะฮะนะฮะ <laughs> นะครับโอ้ย <coughs> เสียงเสียงไม่มีฮะนี่เห็นป่ะเขาบอกว่าเขาบอกว่าโลก The End อันนี้เนี่ยมันไม่มีมังกรเนื่องจากว่ามีงบประมาณที่จำกัดอ๋อเหรอสงสัยมันจะ bug นะฮะก็โอเคครับแล้วโลก The End มันจะมีอะไรอ่ะใช่ปะโอเคฮะผมจะเว้นไว้สองบล็อกแบบนี้แล้วก็วาง End cake ไว้ตรงนี้นะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปฮะเราเตรียมของก่อนละกันฮะเราจะเอาอะไรไป The End บ้างล่ะที่แน่ๆเตียงจะเอาไปทำแมวอะไรล่ะฮะไม่ต้องเสลอเอาเตียงไป The End นะครับผมขอร้องโอเคแล้วก็มีเอ่อ torch ก็ดีนะฮะ Ender Pearl ก็ดีแล้วก็ไอ้ที่รดน้ำต้นไม้จะเอาไปรดน้ำแมวอะไรใน The End ใช่ปะดังนั้นไม่จำเป็นฮะต่อไปก็คือ cobblestone นิดนึงนะฮะเผื่อ เผื่อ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 เราจะต้องต่อบล็อกอะไรนิดๆหน่อยๆอะนะฮะโอเคฮะเอาไว้นี่มานิดนึงแป๊บหนึ่งนะถ้าผมจะไม่ผิดนะมันมี item หนึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ว่าแบบ three in one อะคือแบบรวมทุกสิ่งทุกอย่างเข้าอยู่ในนั้นแต่ผมลืมว่าชื่อ item มันคือแมวอะไรนะแป๊บหนึ่งนะฮะฮัลโหลอันนี้ไงฮะ Paxel โอ้ใช่ใช่ใช่ก็คือเอา shovel pickaxe แล้วก็ขวานนะฮะรวมไว้เป็น item เดียวเอ้ยอย่างนี้ก็ดีนะตัดไม้ก็ได้ใช่ป่ะ shovel ก็ได้พรวนดินก็ดีอย่างนั้นขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งนะฮะขอคั่นรายการขอคั่นรายการนิดนึงโอเคฮะเราขาดอะไรนะขาด shovel ใช่ป่ะโอเคฮะเอา diamond ออกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็เอา stick ออกมา stick ไม้มีป้าโท ถ้า stick ไม่มีไม่ต้องไป craft นะฮะนี่ฮะ stick เต็มบ้านเต็มเมืองครับปั๊บอ้าวนี่ฮะ stick เต็มบ้านเต็มเมืองฮะบอกเลยก็เอามา craft แบบนี้แล้วก็ปุ๊บโอเคฮะได้เป็นแบบนี้เรียบร้อย T A X E L โอ้ ดูดิมันมีหลายวัสดุเหมือนกันนะเนี่ยฮะเดี๋ยวเราขอทำเป็น diamond ก่อนแล้วกันนะฮะขี้เกียจนะฮะนี่เห็นปะมันต้องปึ๊บมัน craft ไม่ได้ฮะเพราะว่าขวานเราใช้ไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวขอซ่อมขวานแป๊บหนึ่งฮะเอา diamond ออกมาเม็ดหนึ่ง diamond โอเค เอามาซ่อมแบบนี้วับโอเคครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ craft แบบแบบไหนนะ P A X E L ชื่อมันจำยากอะโอเคฮะเราก็ทำแบบนี้โพะเรียบร้อยครับอุปกรณ์ฮ่า Pexel คืออุปกรณ์เนี่ยดียังไงก็เนาะก็ตัดไม้ก็ได้ดูนะสมมตินะอันนี้มันคือเออผมรู้มันคือแตงโมมันไม่ใช่ไม้แล้วก็ทุบปุ๊บเห็นปะฮะก็ดีเห็นปะฮะแตงโมก็ทุบได้ขุดดินได้ไหม ขุดดินก็เร็วโอ้แม่เจ้าเป็นอุปกรณ์ที่แบบดีมากๆจะได้ไม่ต้องแบบพกอะไรเยอะแยะไงใช่ป่ะฮะทุกวันนี้ไหมครับปกติเราอะเวลาเราจะขุดดินอุ้ยตัวอะไรไอ้เจ้าวัวบ้าเราเก็ตนายเอ้ยไอ้เจ้าวัวบ้านี่ชอบ jump scare เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะอ๋อปกติไหมครับเวลาเราเล่นปกติเนี่ยมันต้องมีทั้ง pickaxe มีทั้ง shovel ใช่ป่ะแล้วก็ขวานอีกคือบางครั้งอ่ะเออขุดขุดดินอยู่ขุดขุดขุดปุ๊บเป็น gravel ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น shovel ใช่ไหมเปลี่ยนอุปกรณ์ไปเปลี่ยนอุปกรณ์มาวุ่นวายเห็นป่ะอันนี้อันเดียวจบนะฮะไปเข้า The End กันเลยแล้วกันฮะช่วงเวลานี้ผมรู้ทุกๆคนรอคอยมานานแล้วถอยไปแกะนี่ไงโอเคครับมาตรงนี้ครับผมว่าน่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับเราจะเข้าไปโลก The End เลยแล้วกันนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราเข้าไปโลก The End แล้วเราต้องทำเค้ก Overworld หรือเปล่าเนี่ยฮะเค้กอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันต้องทำหรือเปล่าคือตอนแรกเนี่ยนะตอนแรกที่เราไปโลก Nether เนี่ยฮะเราก็ได้เค้ก Overworld มาฟรีถูกต้องไหมฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดสมมติเราเข้าไปที่ไอ้เจ้าเค้ก The End อันนี้แล้วเนี่ยฮะเราจะได้เค้ก Overworld มาหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็กระโดดฆ่าตัวตายได้เลยนะครับงั้นเราจะเข้าไปแล้วนะสาม สอง หนึ่งห้า อู้ไม่แหลก อ้าว where the boss เดี๋ยวทำไมมันมีแถบอ้าวมังกรตายแล้ว what what the ยังไม่ทันทำอะไรเลยมังกรตายแล้วนะโอเคอย่างน้อยก็ดีเอ้มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะอะไรฮะเราไม่ต้องมานั่งสู้กับมังกรใช่ป่ะโอเคครับเราจะต่ออู้ข้างล่างนั้นอะไรอ่ะบล็อกอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยไปเอาฮะใจเย็นใจเย็นโอเคฮะมาก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหมใช่เราต้องขึ้นโอเคฮะปึ๊บปึ๊บหวังว่ามันคงไม่มี monster อะไรแปลกๆอะใช่ป่ะผมมีลางสังหรณ์ไม่ดีอะคือถ้าเกิดสมมติมันมี monster อะไรที่มันแปลกๆเดี๋ยวใน The End มีค้างคาวด้วยเหรอคือผมกลัวมันจะมีไอ้เจ้าหุ่นยนต์ในโลก The End มาไม่รู้นะถ้าเกิดสมมติมันมีหุ่นยนต์อันนั้นในโลก The End นี่ไม่ไหวนะฮะโอเคครับเราจะขึ้นไปแล้วนะอ๋อนี่ไงเห็นป่ะฮะเราได้ Overworld Cake เรียบร้อยอ่ะก็ดีก็ดีเดี๋ยวผมถือไฟนิดนึงนะโอเคฮะแปะไฟเลยหวัดดีฮะมีตัวอะไรบ้างมี Enderman อ่าฮะมีอะไรอีกเอ่ยไหนดูสิมีอะไรบ้างแต่ที่แน่ฮะเรามีไข่มังกรนะอ้าวอู้เดี๋ยว <laughs> เราไม่ได้สู้กับมังกรแต่เราได้ อี เอ็กซ์ พี ฟรีปาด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 ผมไม่เข้าใจว่ามันเป็นอะไรนะฮะมันอาจจะบั๊กก็ได้มั้งใครจะไปรู้โอเคครับคลิกขวาที่ไข่วับแล้วไข่มันก็ warp โอเคไข่ warp มาตรงนี้นะฮะเราจะมาจับไข่กันนะฮะขุดลงไปตรงนี้นิดนึงแบบนี้อ่าฮะแปะท็อตปุ๊บขุดปุ๊บจับไข่ปับ next generation เอ้าไม่ได้ achievement เหรอปกติมันจะต้องได้ achievement next generation อะนะโอเคครับถ้าเกิดสมมติเรากระโดดลงไปในนี้เราจะไปโผล่ที่เกาะของเราถูกต้องหรือเปล่าเฮีย อื มทำไมมันจอฟ้า เอ้ยทำไมจอสีม่วงอะไม่ครับ คือผมอยากจะรู้เหมือนกันนะว่ามันเขียนว่าอะไรบ้างอะนะ ถ้ามันเขียนแบบเดิมผมก็จะ cancel ไป แต่ทำไมมันถึงเป็นสีม่วงอะปกติมันต้องเป็นแบบ background บล็อกดินใช่ปะ I say you mean player โอเคครับ ประโยคนี้มา escape เลยใช่ไหมโอเค escape เลยครับ ปล่อยมันไป <laughs> ประโยคยาวมาก โอเค แล้วเราไป The End เพื่ออะไรใช่ไหมฮะ เอาไข่ฮะ ไข่ทำอะไรได้บ้างมาดูกัน คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไข่ทำอะไรได้บ้าง ไข่สามารถทำที่อุดหูอ่าฮะ อ๋อ แล้วก็มาทำเครื่องปั่นไฟ อืม น่าสนใจ เก็บเอาไว้ก่อน เฮ้ย แล้วไข่เราสามารถ craft ได้ปะไข่เราสามารถ craft ได้ อืม น่าสนใจ ยังฮะ The End มันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ บางคนบอกแล้วไง ไป The End โอ้มังกรมังกรก็ไม่มี โห เสียดาย อดเห็นพี่กรี๊ดเลย อยากเห็นพี่ตกโลกตาย ใจเย็นๆฮะ โลก The End มันมีดีกว่าที่คิดครับ อืม ดูนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดสมมติช่องข้างล่างนะ ดูตรงช่องแชทข้างล่าง เอ้ย ดูตรงช่องค้นหาข้างล่างนะ เราพิมพ์ไปว่า fly นะฮะ เราจะบิน โอเคป่ะฮะ มันมีไอเทมหนึ่งที่น่าสนใจฮะ เห็นป่ะฮะ มันเขียนอยู่ว่า Eli Ender Pearl ซึ่งเขาบอกว่ามันจะทำให้เราบินได้นะฮะ ซึ่งวิธีการ craft ทำยังไงฮะ มันก็ใช้ขนไก่ โอเค ไม่มีปัญหา แล้วมันก็ต้องการ Ender Pearl กับทอง โอเค ไม่มีปัญหา ใช่ป่ะ เพราะเรามีฟาร์ม Ender Pearl แล้วใช่ป่ะฮะ แล้วไอ้เจ้าบ้านนี่คืออะไรฮะ ก็ Ender Pearl โอเค ไม่มีปัญหา แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้เนี่ยฮะ มันก็คือ Obsidian แล้วก็ปั๊มได้อยู่แล้วถูกต้องป่ะ โอเค ไม่มีปัญหา โอเค ทำไมต้องทำไหม <laughs> อย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรป่ะ เออ อันที่มีปัญหาก็คือไอเนี่ย inactive ender core เห็นป่ะฮะ คือเราจะต้องเอาเนี่ยไปคลิกขวาที่ ender crystal ในโลก The End ซึ่งก็ลองป่ะ เออ เราอาจจะบินภายในคลิปนี้ได้ก็เป็นไปได้ <laughs> มังนะฮะ ก็ถ้าบินได้ก็ดี แต่ถ้าบินไม่ได้ผมก็ขออภัยด้วยละกันนะฮะ อาจจะทำบางคนแบบผิดหวังนิดๆหน่อยๆ แล้วผมก็เผลอครับไอ้เจ้า stone rod แป๊บหนึ่งนะฮะ มันมี quest อะไรบ้าง ขอแอะขอขอขอแอะขออนุญาตแอบดูแป๊บหนึ่ง คืออันนี้เราจะต้องหาปีกใช่ป่ะ ถ้าเกิดสมมุติเราหาปีกก็ดีดิ แต่การที่เราจะหาปีกเนี่ย ถ้าเกิดสมมติหาปีกแบบต้องต่อบล็อกอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าเบื่อใช่ป่ะฮะ ถ้าเกิดสมมติเราบินได้นะ โอ้โห มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก ดังนั้นลองเลย เริ่มต้นฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาที่บริเวณตรง Ender Pearl พอไหมเนี่ย พอสิ เรามาตรงนี้ฮะตึบๆเนี่ยเรามาที่เครื่องตรงนี้ดีกว่า มันจะได้ craft ง่ายๆนะฮะ อันดับแรกฮะ เราต้องการเอ่อ Ender Alloy โอเคครับ ได้แล้วโป๊ะโอ้ยอย่างง่ายดายต่อไปฮะ เราต้องการ Ender Pearl Reusable เสร็จ ไม่เสร็จ แป๊บหนึ่งนะฮะ ทอง เอาทองออกมา โอเคครับ ได้ Ender Pearl Reuse เรียบร้อยแล้ว อ่าฮะ แล้วหลังจากนั้นถัดไปเราต้องการไอเราต้องการไอ้นี่ อ่าฮะ แล้วเราก็ต้องการ Obsidian ด้วย โอเค Obsidian เรามีไหม Obsidian เรายังไม่มี อ่าฮะ เอาถังน้ำออกมา Bucket เยี่ยม เดี๋ยวขออนุญาตปั๊มลาวาแป๊บหนึ่งโอเคป่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ถึงปั๊ม เขาเรียกอะไรนะ ปั๊ม obsidian เออใช่ฮะเราจะปั๊ม obsidian แป๊บหนึ่งโอเคป่ะฮะเหมือนเดิมโอเคครับได้ก้อนที่สามเรียบร้อยอย่างรวดเร็วโอเคครับปั๊มไปเรื่อยๆฮะมันต้องการกี่ก้อนนะผมลืมขอโทษหนึ่งสองสามสี่โอเคครับเอามาสี่ก้อนอ่ะฮะก็แบบนี้แบบนี้ได้แล้วสี่ก้อนโอ้โอเคเย่เย่เย่อ่านี่เห็นป่ะฮะเราได้เฟือง Ender Core มาเรียบร้อยแล้วซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าเฟืองอันนี้เนี่ยฮะมันทำอะไรได้โอเคป่ะฮะดังนั้นผมคิดว่านะเราจะต้องไปโลก The End อีกรอบหนึ่งฮะโอเค ไปโลก The End ดังนั้นก็โอเคอ่ะมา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  มากลับมายังโลก The End ของเราอีกรอบหนึ่งฮะเขาบอกว่ามันต้องคลิกขวาที่ไอ้เจ้าตัวข้างบนตรงนั้นปะแป๊บหนึ่งนะผมต่อตัวขึ้นไปดูได้ไหมเนี่ยข้างบนมันมี Ender Crystal ป่ะหรือว่าไม่มีข้างบนตรงนี้ไม่มี Ender Crystal อ่ะเอ Ender Crystal อย่างนั้นเหรอไหนดูสิฮะมันทำยังไงต้องมีน้ำตาปลากระโฮด้วยแล้วเราจะไปหาน้ำตาปลากระโฮมาจากไหนฮัลโหลอ่าความซวยมาเยือนสิฮะเราจะไปหาน้ำตาปลากระโฮจากไหนอ่ะแล้วจะบินได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยน้ำตาปลากระโฮที่ผ่านมาในโลก Nether ของเรามันก็ไม่มีปลากระโฮเกิดใช่ปะที่ผ่านมามันไม่มีปลากระโฮเกิดเลยนะมันมีแต่ตัวซอมบี้ pigman แล้วก็ไอ้เจ้าหุ่นยนต์บ้าบออะไรไม่รู้โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดไอ้เจ้า item นี้แป๊บหนึ่งนะฮะมันคืออะไรไม่รู้นะอู้มีน้ำด้วยแล้วก็น้ำหายไปแล้วอ่าฮะนี่ไงฮะได้แร่อะไรไม่รู้ผมขออนุญาต vein mining เลยนะฮะหนึ่งสองสามปึ๊บว้าวน้ำอะไรไม่รู้แต่เกิดสมมติเราโดดลงไป อ้อโอเคครับน้ำจะพาเรา warp อ่ะก็ดีโอเคฮะเรามาขุดแร่ตรงนี้อีกนิดนึงอ่าฮะแร่อะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วเราก็รอน้ำมันออกให้หมดก่อนโอเคเก็บเงียบโอ้โอ item นี้ทำอะไรได้บ้างขอส่องฮะ item นี้สามารถทำมาเป็น Ender Pearl ได้อ๋อฮะสามารถเอามาทำ Ender Pearl ได้อืมมันก็คือน้ำ Ender Pearl ป่ะเออแล้วไอ้เจ้าผงนี้ทำอะไรได้บ้างอู้น่าสนใจผมสรุปเลยแล้วกันฮะไอ้เจ้าแร่ตรงนี้มันคือแร่ Ender Pearl นะฮะมันจริงๆมันก็คือ Ender Pearl นั่นแหละแต่มันต้องไปผ่านขบวนการอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะโอเคครับผมก็จะเก็บไปก่อนละกันนะเย้เฮ้เฮ้เออน้ำหมดเร็วๆเซโอเคปุ๊บปรับอ่ะเออเราต้องการไอ้เจ้านั่นใช่ป่ะเราต้องการ obsidian นี่ไงครับ obsidian อ่าสุดยอดถ้าผมกด vein mining เลยนี่มันจะได้แบบไม่รู้นะ vein mining ทีนี่มันคงหายพรวดทั้งเสาแน่เลยหนึ่งสองสามปึ๊บว้าวเป็นรูเลยรูนี้อันตรายจริงๆไอ้เจ้ารูอันนี้เนี่ยฮะมันจะปึ๊ดไปถึงแบบด้านล่างเลยนะอาจจะทำให้เราแบบตกโลกตายได้โอเคครับก็อย่าไปยุ่งกับรูตรงนี้แล้วกันเนาะเงยหน้าข้างบนอย่างระมัดระวังฮะแล้วเรา vein mining โอ้ไม่ถึงอีกอ่ะแต่มันก็น่าจะพอแล้วป่ะเนี่ย obsidian ตั้งเยอะแยะนะฮะแค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะ แล้วเราจะไปหาปลากระโฮจากไหนอะผมอยากได้น้ำตาปลากระโฮมากเลยนะเนี่ยคือเหมือนมันจะต้องทำตัว over matter อันนี้ซึ่งมันต้องทำอะไรเนี่ยอะไรคือ deep mob learning คืออะไรรู้จักแต่ machine learning บางคนก็ไม่รู้จักอีก machine learning คืออะไรเออมันคืออะไรก็ไม่รู้ครับปล่อยมันไปสรุปแล้วเรายังบินไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเรายังบินไม่ได้ เราจะไปโลก End City กันโอเคป่ะฮะ ซึ่ง End City เนี่ย ถ้าเราโชคดี เราก็จะเจอปีกนะฮะ หวังว่าเราจะโชคดีนะฮะ โอเคครับ เราต้องการ Ender Pearl นิดนึงนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องไปที่ประตู End Gateway โอเคครับ กลับไปยังโลก The End ของเรากันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงไม่มีมังกรอุ๊อะไรอ๋อค้างคาว เออนั่นแหละทำไมใน The End ถึงไม่มีมังกร เพราะว่ามันไม่มีไอ้เจ้า End Crystal ไง เพราะว่า End Crystal เนี่ยฮะ มันจะเป็นกุญแจทำให้เราบินได้ นั่นคือเรื่องของอนาคตฮะ ช่างมันฮะ เราไปยัง End City กันดีกว่านะฮะ นี่ฮะ ทางไปยังประตูอยู่ตรงนี้ เราพร้อมกันแล้วหรือยังฮะ ผมพร้อมแล้วฮะ เราจะไปกันเลยนะหนึ่งสองสามหวังว่าคงไม่ตกโลกตายนะ ไม่เอานะ ฮะ อู้ Where am I <laughs> ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วทางกลับบ้านอยู่ไหน อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ทางกลับบ้านอยู่ตรงนี้ อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคครับ เริ่มต้นฮะ ผมจะเก็บเกี่ยวไอ้เจ้าต้นไม้ตรงนี้ก่อนละกันเนาะ โอ้โอผมไปมองหน้า Enderman ปะยังยังยังโอเคฮะ เราจะเก็บเกี่ยวต้นไม้ตรงนี้ก่อน อ้าวแล้วดอกไม้อะ ผมทุบดอกไม้นะ What เดี๋ยว เมื่อกี้ผมทุบดอกไม้นะ แล้วทำไมเรา อ๋อ โอเคครับ ไอเทมมันไม่ตกพื้น อ่า โอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเก็บดอกไม้อีกนิดนึงนะ โอเคฮะ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ เก็บเกี่ยวดอกไม้นิดนึง thank you อ่าลงไป แล้วเราก็ทุบตรงนี้ อ่า แวบแวบแวบอนาคตเราจะสามารถเอาไอ้เจ้า chorus flower เนี่ยฮะ เอาไปปลูกในต้นไม้อัตโนมัติได้ ดังนั้นไม่ต้องเก็บไปเยอะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะหา End City โอเคป่ะฮะ ซึ่ง End City ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ส่วนไหนของโลกอะนะ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะฮะ ในโลก The End เนี่ยฮะ มันไม่มี monster อะไรแปลกปลอมนอกจาก Enderman คือ Enderman มันอยู่ในโลก The End เอออันเนี้ยผมไม่มีปัญหา แต่ถ้าโลก The End เนี่ยมันมี monster แบบบอสหรือมันมี monster แบบหุ่นยนต์เหมือนแบบใน Nether อันเนี้ยเออไม่เอานะ แบบนั้นมันเป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดกับชีวิตมากเลยนะฮะ ไหนดูซิ มี End City แถวนี้หรือเปล่า ผมกำลังมองหาอยู่ End City จ๋าอ่ะเดี๋ยวผม mark จุดกลับบ้านก่อนนะฮะ จุดกลับบ้านของเราก็คือตรงตรงไหนนะ โอเคครับ ตรงนี้ครับผมกดตัว J ปุ๊บ แล้วก็กด waypoint กด add นะฮะ แล้วผมตั้งว่า portal back to home to home me นะฮะ <laughs> to home อืมและในตอนนี้ฮะ เราก็จะต้องเดินตามหา End City ฮะ ซึ่งมันอาจจะอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งโอ้มีรูมันอาจจะอยู่สักที่ใดที่หนึ่งนะฮะ ที่ผมไม่รู้ก็ต้องหาต่อไป เอ๊เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่มันเป็นทางกลับบ้านอีกหนึ่งทางไปเนี่ย เอ้ย ทางกลับบ้านตรงนี้มันง่ายกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ว้าว มีรู มันมีรูนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวขออุดแป๊บหนึ่งนะฮะ มันอันตรายนะฮะ โอเค ตรงนี้คือทางกลับบ้านที่น่าสนใจเหมือนกัน ดังนั้น ผมจะนี่ทำทางเอาไว้แบบนี้ทำทางโป๊ะแบบนี้ อ่ะฮะ เดินทางกันต่อฮะ ไหนดูซิ มันมีอะไรตรงไหนบ้างเนาะไม่เห็นอะไรเลย ถ้ามันไม่เห็นอะไรเลยทำยังไงฮะ กด escape option video setting render distance ปึ๊บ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  <laughs> แค่นี้แหละฮะ render distance สูงๆแค่เนี้ยเดี๋ยวก็มองหาเจอแล้วล่ะเนาะชีวิตมันช่างง่ายดายโอเคครับกดตัว J ไหนดูซิแผนที่มีอะไรบ้างหรือเปล่าไหนดูซิไม่เห็นอะไรเลยอะยังไงก็ตามฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินตามหา End City ก่อนโอเคป่ะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกรอบหนึ่งฮะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้ว fast forward ภาพฮะ โอเคครับเราเจอ End City เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ผมไม่แน่ใจอ่ะมันไม่น่าจะมีเรือแน่เลยอ่ะมีป่ะเรือไม่น่ามีอ่ะไหนดู minimap สิเห็นอะไรบ้างเอ่อใน minimap ไม่เห็นแมวอะไรเลยนะฮะโอ้แย่เลยผมว่าไม่น่าจะมีเรือนะฮะท่านผู้ชมลองดูสิฮะเห็นป่ะฮะมันค่อนข้างเล็กอ่ะแต่อย่างน้อยนะถ้าเกิดสมมุติเราเข้าไปใน End City นั้นนะฮะมันจะมีกล่องเก็บของอยู่ใช่ป่ะฮะซึ่งในนั้นเนี่ยอาจจะมีของดีๆก็เป็นไปได้โอเคป่ะฮะท่านผู้ชมครับแล้วดูเส้นทางมันสิฮะมันไกลมากเลยนะเนี่ยดูดิจากปื๊ดไกลมากโอ้ก็ยังดีนะเนี่ยที่เราเอา cobblestone มาโอเคครับขออนุญาตต่อทางแป๊บหนึ่งนะฮะเนี่ยมันน่ากลัวมันเป็นแบบลงไปนี่แบบตายเลยอะอ้าว fast forward ภาพฮะดีดนิ้วฮะจะต่อทาง โอเคฮะเรามาถึงตรงนี้อู้มี End City อีกหนึ่งอันตรงนั้นด้วยอู้น่าสนใจแต่ว่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผมขอทะเลาะกับไอ้เจ้านี่แป๊บหนึ่งนะอ่าอย่ายิงมาเซอย่ายิงมาเซเอาทำไมมันยิงเยอะจังเลยอ่ะเว้ยปกติมันไม่ยิงเยอะอย่างนี้นะทำไมครั้งนี้มันยิงเยอะจังเลยเนี่ยเบเบโอ้โหโหมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหอุกกาบาตนั่นไงจนได้จนได้โอเคครับไหนๆก็แล้วเราเข้าข้างบนตรงนี้เลยแล้วกันนี่มันไส้ขึ้นข้างบนตรงนี้แหละนี่โอเคครับเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเย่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 อุดอุดอุดฮะมันไส้ฮะ โอเคฮะมาเอาสิเอาสิเอาสินายก็เหมือนกันนายด้วยเช่นกันตายสักทีเสเออดีมากเออเอ้ยแหลกโอ้อีกนิดนึงสวยงามฮ่าเดี๋ยวผมขอลด view distance แป๊บนึงนะฮะมันแหลกโอเคฮะเออปึ๊บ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 ไหนดูสิฮะได้ shulker box โอ้ได้ shulker shell แล้วก็อ่าเออ shulker pearl มันทำอะไรได้บ้างขอดูซิ shulker pearl สามารถเออเหมือนทำอนุสรณ์ อี เอ็กซ์ พี อะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคฮะแล้วมันก็ทำทำตัวเหมือนเป็น hopper แบบไร้สายก็ได้เหรออืมและสามารถทำ spawn monster ได้ด้วย น่าสนใจโอเคครับเราเข้ามาข้างในนี้ก่อนไหนดูซิมันจะมีของอะไรบ้างที่แน่ๆฮะในวันนี้ในคลิปนี้เราจะต้องได้ปีก Elytra กลับบ้านแน่นอนคือได้ปีกแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะใช้บินโอเคป่ะเพราะว่าเกาะเรามันเล็กนิดเดียวจะบินไปทำเพื่ออะไรอ่ะใช่ป่ะฮะนี่เบรกเบรบแบบแบบแบบอยากเห็นคนภาคหน้าเอ้ยอยากคนอยากเห็นหน้าคนภาค shulker box มากเลยไหนอยู่มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโอเค นี่เน่นี่เน่แอไม่เอาไม่เอาอย่าวับหนีด้วยขอร้องอย่าวับหนีอ่านแตกหนึ่งสวยพี่สวยเอาอีกตัวหนึ่งตรงนี้วับหนีจนได้มาขอจิ้มนิดอาจะวับหนีทำแมวมะเขือเทศหอยหลอดอะไรนี่ตายซะเย่ อีกหนึ่งตัวอีกตรงนี้สวยงาม มันอยู่ไหน เอ้าหวัดดี <laughs> นายมาทำอะไรข้างล่างตัวนี้เนี่ยโอเคฮะแล้วมันมีตรงไหนอีกเดี๋ยวขออนุญาตแอบดูแป๊บนึง Where are you โอ้ อุดอุดนี่ไงเจอแล้วนี่ไงฮะเจอแล้วเจอแล้วมันห้อยหัวอยู่โอเคครับดังนั้นฮะเราจะขุดแบบนี้แล้วก็ฟันมันเลยเฮ้ยฮะได้เย่ใหญ่ไอ้อย่ายิงสิจุดตูดมึกเอ้ฟันมันฟันมันสวยงาม โอเคฮะในนี้มีของฮะมาดูซิว่าได้อะไรบ้างจากได้เหล็กอี โอเคแล้วก็ Ender Chest ก็ดีฮะแต่ว่าแบบเข้าใจไหมมันยังไม่จำเป็นอะดังนั้นได้แต่ขยะอะไรไม่รู้อ่ะโอ้ เหล็กไม่เอาฮะโยนทิ้งฮะถุยเสียใจนึกว่าจะได้แบบเออของแบบดีๆแบบเอนจง enchant อะไรเงี้ยนี่ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ หวัดดีอุ๊ยอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะอ่านี่แน่จัดการมันให้ตายใช่ มีความป่าเถื่อนนะเนี่ยผมเนี่ยไปแอบดูนิดนึงซิว่าเจ้า End Rod เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าไหนดูซิ End Rod ไม่สามารถทำอะไรได้นะฮะถ้ามันทำอะไรไม่ได้เราก็จะแปะไว้เหมือนเดิมก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมใช่ป่ะฮะเอาไปก็รกเออยกเว้นเอาไปแบบตกแต่งอะไรเงี้ยสวัสดีโอเค เยี่ยมอ่าฮ่าฮ่าโอ้ยจะขึ้นไปถึงไหนเนี่ยปล่อยช้าลงไป โอ้โห ผมว่าผมตายแน่เลยโอ้โหเกือบตายแม่ผมหนียับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะผมขอรีบลงไปข้างล่างตัวนี้แป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บ เออปลอดภัยไหนเจ้าตูดหมึกโอ้โอเคครับวาบอ่าเลยเอาเลยตามสบายตายละตายละเลือดมันยิงโหดร้ายเหมือนกันนะเนี่ยอุดก่อนตายสักเย่ ตายสักทีมันยังอยู่ข้างบนตรงนู้นอีกหนึ่งตัวโอ้ยใครยิงก้นเนี่ยโอเคฮะเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่าฮะที่นี่มันไม่น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจแล้วล่ะฮะไปออกกันดีกว่าไปไอ้เจ้า End City ที่ว่าใหญ่ๆอันนั้นดีกว่าฮะอันนั้นน่าสนใจกว่าตั้งเยอะแยะเนาะดังนั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ เราอยู่ที่ End City ใหม่อีกหนึ่ง End City นะฮะแล้วรู้สึกว่าที่นี่มันจะไม่มีเรือโอ้ยทำไมอ้าวตกใจอ่าทำไมมันไม่มีเรือขอขอเข้าไปข้างในตัวนี้แป๊บหนึ่งนี่ฟันมันฟันมันฆ่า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 มันเอ้ยฆ่ามันฆ่ามันได้ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเออมันไม่มีเรือเรือมันไปเที่ยวไหนเนี่ยฮะสงสัยมันจะเล่นมุกไม่ตลกฮะเพราะอะไรฮะมันไม่เข้าท่า ไม่น่าเล่นเลยเราจะมาดูกันฮะว่าภายใน End City อันนี้เนี่ยฮะมันจะมีอะไรดีๆให้เราบ้างเออมันอาจจะมีอุปกรณ์ diamond อาจจะมี enchant อาจจะมีอะไรก็เป็นไปได้ฮะดังนั้นฮะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างปึ๊บเอาขอบคุณที่ช่วย โอ้แม่เจ้ามันเยอะจังเลยท่านผู้ชมครับนรกกินกระบาลผมแป๊บหนึ่งนะฮะมันเยอะเกินไปไม่ไหว มันเยอะเกินไปอะผมไปแล้วผมหนีแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวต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 ายไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอาแล้วเออดีมากอ๋อสวัสดี shulker box หวัดดีฮะอ่ะอ่ะเออได้เวลาสนุกอีกแล้วโอเคไปลอยขึ้นไปเลยฮะลอยไปเลยไม่เอาไม่เอาพอแล้ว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 ไอ้เจ้าบ้านี่ปะโถโอเคฮะขึ้นมาถึงข้างบนตรงนี้ได้แล้วอ่ะมีกล่องเก็บของเดียมแป๊บหนึ่งนะ <laughs> สงคราม สงครามเยอะมาก อ่ะไม่แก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 ะโอเคครับ ลองเปิดดูซิอู้ได้อะไรเนี่ย อุปกรณ์ที่ช่วยในการก่อสร้างอ่ะก็ดีก็ดี นี่อะไรเนี่ย Corrupt corrupt flower let you press to the wall สามารถเดินทะลุกำแพงได้ น่าสนใจ โอเคฮะ ทองที่เหลือก็เฉยๆนั่นแหละ มีอะไรบ้าง มีหัวใจ น่าสนใจ โอเคฮะ อุปกรณ์ช่วยสร้าง หัวใจอันนี้ถ้าเกิดเราคลิกขวามันจะ เอ๊ะ เอ๊ะ อู้ eat your heart out แล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะเรากินหัวใจไปแล้วแล้วไงอะนี่ผมทำอะไรผิดปะเนี่ย คือหัวใจมันกินได้ คือโอเคโอเค มันก็เป็น quest ชนิดหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ แล้วไอ้เจ้าหัวใจนั้นมันสามารถทำอะไรได้บ้าง เอามาผลิตไฟฟ้าเหรอ อืม เออตาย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 รอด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  โอเค รอดได้ไง ไม่รู้ โอเคครับ ได้ของปุ๊บรีบกลับบ้านดีกว่า พื้นที่แถวนี้มันอันตราย ไม่เอาไม่ยุ่ง สรุปแล้วมันไม่ได้ปีกอะทำไงดีอะเราต้องกลับบ้านใช่ปะเออ มันมีทางกลับบ้านมี End gateway ตรงไหนใกล้ๆบ้างครับ ผมขี้เกียจเดินกลับบ้านตรงนั้นมากเลยมันไกลมากๆเลยแล้วเราจะเดินไปอีกสักนิดสักหน่อยเผื่อเราจะเจอของดี แต่ว่าแหล่งอาหารของเราเห็นปะฮะ มันก็เหลืออยู่นิดเดียวอะดังนั้นน่าจะแค่นี้ดีกว่าเนาะ เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะนั่นมันเป็น End City ของอีกหนึ่งเกาะป้าแล้วมันมี อุ้ยเกือบมองหน้า Enderman ข้างหน้าตรงนั้นมันมีเรือปะไม่น่าจะมีเรือนะเห็นป่ะข้างหน้ามันแบบมันเลือนลางเห็นป่ะนั่นน่ะตรงนั้นอ่ะมันเป็นแบบเล็กๆอ่ะไม่น่าจะมีเรือเนาะโอ้เนาะไม่น่าเนาะโอเคไม่มีเรือก็กลับบ้านฮะคือคลิปนี้มันอารมณ์แบบ <laughs> เหมือนไหมครับเอาชีวิตรอดปกติเลยนะที่เราต้องมานั่งตามหาปีกตามหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอีกนิดนึงฮะก่อนที่เราจะ happy ending กันในวันนี้ฮะตอนเนี้ยเรามีต้น chorus flower แล้วใช่ปะฮะเราจะมาปลูกในไอ้เจ้า bonsai pot หรือไอ้เจ้าฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติตรงนี้กันฮะซึ่งเราจะต้องทำ bonsai pot อ่ะเหมือนเดิมฮะมี brick ไหม B R I C K มีไหม B R I มีไม่พออ่ะโอเคฮะเอา clay ออกมาเราต้องปิ้ง clay แบบนี้อ่ะฮะแล้วระหว่างรอฮะเราจะทำ hopper ด้วยซึ่ง hopper ของเราก็น่าจะหมดแล้วมั้งโอเคฮะมาตรงนี้ทำ hopper หน่อยแบบนี้อ่ะฮะฮะฮะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ iron โอเคฮะเอาเหล็กมาแตกแบบนี้นิดนึงโอเค ทำ hopper เพิ่มเติมอีกแบบปึ๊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 บโอเคครับเยี่ยมแล้วไอ้เจ้าอุปกรณ์ building ไอ้นี่มันมันทำยังไงเนี่ยกด shift เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสร้างได้ไกลสุดหกสิบสี่อ่ะฮะให้กดย่องแล้วใช้ลูกกลิ้งเมาส์กดย่องแล้วลูกกลิ้งเมาส์อู้อู้เห็นด้านซ้ายเปล่าตัวผมบังอยู่นะเห็นป่ะมันสามารถขึ้นซ้ายขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา A B select start คืออะไรเอ่อฮะมันคืออะไรอ่ะกด shift คลิกขวาไม่ต้องทำยังไงมันเหมือนมันเป็นคาถาช่วยสร้างอะไรสักอย่างที่ผมใช้ไม่เป็นอะนะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันฮะตอนนี้เราได้ brick เรียบร้อยอ่าฮะโอเคฮะเราก็มาทำแบบนี้เย่เอามารวมกับ hopper ให้มันอัตโนมัติแบบนี้โอเคแล้วก็มาแบบนี้ใส่ end stone เข้าไปแบบนี้แล้วก็ใส่ไอ้เจ้า chorus flower ไปแบบนี้ได้ไหมไม่ได้หรอหรือต้องใส่ chorus fruit อ๋อโอเคครับใส่ chorus fruit โอเคโอเคโอเคไม่เห็นโตเลยฮัลโหล มันจะโตให้เราโอ้เห็นแล้ว โอ้โหท่านผู้ชมครับดูความเร็วของไอ้เจ้า chorus flower พวกนี้สิฮะความเร็วมันช้า จังเลยมันช้า ไปไหมคุณผู้ชมครับขนาดนี้เรากำลังปลูกต้น chorus flower อัตโนมัติซึ่งมันช้ามากเลยนะคะเนี่ยแอะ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 โอเคครับอย่างน้อยมันก็อัตโนมัติก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะตอนนี้เราได้ไป The End แล้วใช่ไหมใช่สรุปแล้ว The End มีอะไรไหมไม่มีมังกรมีไหมไม่มี End Crystal ไม่มีมีแต่ Enderman เขาอยากให้เราหาปีก Elytra แล้วปีก Elytra มันทำอะไรได้บ้างขอค้นหาแป๊บหนึ่งนะ E L Y T R A ปีก Elytra ปีก Elytra ก็เอามา craft อะไรไม่ได้ก็คงแค่แบบหาเป็นแบบหาเป็น achievement ไปอย่างนั้นแหละเพราะอย่างที่ผมบอกฮะเกาะของเราเห็นป่ะฮะมันสั้นแค่นี้เองมันเล็กๆจะบินไปเพื่ออะไรใช่ป่ะฮะอีกอย่างถ้าเราจะใช้ปีก Elytra ในการบินเนี่ยเราจะต้องใช้พลุด้วยซึ่งเราก็ยังไม่มีฟาร์มปั๊ม creeper อะไรพวกเนี้ยนะฮะโอเคครับแต่ยังไงก็ตามครับคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบาย ถ้าเกิดชอบซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่เอาไว้แล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย